สวัสดีครับผมตอนนี้เข้าถึงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่หน้าว่าการอำเภอ ศรีรัตนะนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ตอนนี้น้องๆกำลังเช็คซาวด์อยู่นะครับ กำลังวาง blocking บอกคู่ เวทีเขาอยู่ในขุม ไปตั้งในหลุมโอ้ มีหอน มีหอนอันนี้ตัวนี้ มี blocking ให้งานนำ สวัสดีครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กำลังซ้อมเพลงใหม่นะครับเมื่อวานที่เขามีเวลาซ้อมน้อยนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศฝนฟ้าน้ำท่วม ก็เลยได้เศร้าคำเมื่อวาน เที่ยวอยู่ในขุมอีกเลยเนี่ยเป็นกำแพง เครื่องแข้งข่อยเนี่ยข่อยยืนเนี่ย ขออนุญาตเช็ดกล่องเด้อ มันมั่ว พระพุทธเจ้าบอกมวนน้ำข่อยนะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆตอนนี้ผู้จัดเพิ่นกำลังวางสังกะสีอยู่พี่น้องบรรจุคนได้ประมาณหมื่นคนพอแล้ว เย็นนี้เจอกันแน่นอนครับอยู่ที่หน้าว่าการอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ น้องยุรีบ่ได้มาครับผม
เมื่อ สุริยนต์ ยามสนธยา
ใครเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ
จะกลับบ้าน นา ตอนชื่อเสียงเรามี จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอ
มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล
กคนนี้
นะครับ
จะกล่อมน้องพี
แถวไอ้อุดมพร อ่าอุดมพรใก่ล้ๆนี่
และแฟ
ลมพรศรีรัตนะแถวใดอีกมาเด้อพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง
น เพล ง สวัสดีค่ะ
ว้าว มีแคทวอล์กผ่านเวทีนางงาม วันนี้เราเริ่มห้าทุ่มค่อนข้างดึกนะพี่น้องเพราะว่าผู้จัดมันก็อยากได้คน เราเริ่มห้าทุ่มถึงตีหนึ่งครับ
ก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยวอนเมื่อไรจะกลับบ้านนา
ตามรูปที่โพสต์เลยครับว่าผู้ใดมาเนี่ย
แต่อยากจะดัง
ประตูหน่อยมาได้มาเด้อประตูหน่อยเพิ่นติดเรียน เพิ่นย่านบ่ทันนะครับเพราะว่ามื้อเขามีงานอยู่กรุงเทพ
ลำบากลำบนถึงอดจะทน
บ่มีฝนครับฟ้าโล่งครับ ฟ้าโล่งโจ้งเลย มาครับผู้ใหญ่บ้านมามา
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ฉันสวง ไปเป็นนักร้องเขาลวงเงินเก็บในสวงไม่หา มีเด็กไม่ยังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี
ก็ความเป๊ะครับพี่น้องครับต้องซ้อมอยู่ตลอด
อดจะทน
ไม่หยุดพัฒนา
นักร้องบ้านนอก
จุลีบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
จะกล่อมน้องพี่ และแฟนเพลง
เล่นกลุ่มปิดนะครับเริ่มห้าทุ่มครับพี่น้องกลุ่มปิด น้องแน่จังหน่อยแต่ว่ามวนคือเขา บ่ได้มากครับมาตรงวันอาทิตย์ประตูน้อยยันมาโรงเรียนมาท่านพอดีมาสอบเก็บคะแนน
สนธยา จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรามี ไม่อยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่
มาครับ ขาดผู้ใหญ่บ้านบ่ได้
และแฟ น
คู่มาครับผมคู่มันมาอยู่ วันนี้หลายกองเล็งนะไปกล่องโทรศัพท์ครับพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องแปลกใจว่าเวทีคือตำเนี่ยเวทีอยู่ในขุม นี่นี่เบื้องตีนผมนี่ <laughs> เบื้องแข้ง ใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ซอยกันเด้อ ผู้ใหญ่บ้านคือนาทุ่มครับ
พี่มีตีก่อนที่จะขึ้นท่อนท่อนที่สองให้หน่อยได้ไหมคะก่อนจากบ้านมากับสัตว์
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเช็คซาวด์นะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยาบรรยากาศดี งานพญายเด้นี่เห็นว่าคนอำเภอหน่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง กว้างๆว่าเวทีเฮาเป็นยังไง นี่เวทีเฮา ครับสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านสวัสดีครับผม ผู้ใดมาถามอีกบอลมาบอ <laughs> ข่อยอยากหัวเด้ สวัสดีครับ
ถูกแล้วใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นของเรา มันจะรัวรัวใช่ไหมคะจังหวะที่ขึ้น
น้องบอลไม่ได้มาครับผม ดำเนินงานเท่ามันหลักเง่านะครับน้องเพิ่นก็มีเลี่ยนคือกัน